Every now and then I think you might want to come show up at your door, but I'm just too afraid that I'll be wrong.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฐณัตวดี ฟักศรี สาขาวิศวกรรมโลจิสติกส์ชั้นปีที่สามค่ะ วันนี้จะมาแนะนำสถานที่นะคะ ก็คือตึกพิบูลวิทย์ในมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามค่ะ
But I'm just too afraid that I'll be wrong.
ประวัติตึกพิบูลในมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม มหาวิทยาลัยมีจุดเริ่มต้นจากโรงเรียนฝึกหัดครูพิบูลสงคราม ต่อมากลายเป็นวิทยาลัยครูพิบูลสงคราม ในปี พศสองพันห้าร้อยสี่ และได้รับพระราชทานเป็นสถาบันราชภัฏพิบูลสงครามในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าสามห้า ต่อมาในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองห้าสี่เจ็ด ได้เลื่อนฐานะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ตามพระราชบัญญัติใหม่ค่ะ ตึกพิบูลหรือพิบูลวิทย์ เป็นศูนย์เรียนรู้อเนกประสงค์ของมหาวิทยาลัย ซึ่งตั้งอยู่บริเวณสวนทะเลแก้วของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ชั้นหนึ่งจะมีห้องเรียนพิบูลหนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึงพิบูลหนึ่งศูนย์สี่ ห้องกองบริการการศึกษา ห้องโครงการจัดตั้งกองมาตรฐานวิชาการและประกันคุณภาพการศึกษา และศูนย์อาหารค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ ชั้นสองของตึกพิบูลวิทย์ค่ะ
ชั้นสองนะคะ มีห้องเรียนพิบูลหนึ่งแปดสอง ถึงพิบูลสองศูนย์หนึ่ง และห้องโครงการจัดตั้งกองจัดการทรัพย์สินและสวัสดิการค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ชั้นสามของตึกพิบูลวิทย์ค่ะ
ชั้นสาม มีห้องเรียนพิบูลสามศูนย์หนึ่ง ถึงพิบูลสามศูนย์สิบค่ะ ตึกพิบูลวิทย์นะคะ ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่นักศึกษา อาทิเช่น ลิฟต์ ถังขยะตามจุดต่างๆ ห้องน้ำ บันไดเลื่อน และมีโรงรถขนาดใหญ่สำหรับการรองรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการ ตึกพิบูลวิทย์ค่ะ